สวัสดีครับพบกับผมกับช่องรอยไถพัฒนาอีกแล้วนะครับผมเดี๋ยวเราทวน อี พี ที่แล้วนิดนึงนะครับผมฝั่ง Server นะครับ route ไปรวดเร็วเลยนะครับ for user นะครับเราได้ทำ endpoint เกี่ยวกับการจัดการ user เรียบร้อยแล้วนะครับ crud นะครับผมยกเว้นอัปเดตนะครับผมขอติดไว้ก่อนนะครับผมอ่ะเดี๋ยวเรามาดูฝั่งขวามือกันนะครับอันนี้เป็นตัว list เนาะเป็น method นี้นะครับผมซึ่งใครก็สามารถเห็น ยู อาร์ แอล ก็สามารถเข้าถึงได้ถูกต้องไหมฮะอีกนิดแค่เราใส่ auth ตรงนี้นะครับก็ต้อง authent เข้ามาแล้วนะครับผมแค่นี้เองนะครับแต่เราเอาออกไปก่อนนะครับผมถ้าเราจะใส่เป็น admin ก็ใส่ admin check สองตัวนี้เดี๋ยวเอาไว้เท่านี้ก่อนเอาไว้เท่านี้ก่อนเราลบก่อนนะครับเดี๋ยวค่อยใส่นะครับผมผมแสดงให้ดูเฉยๆนะครับว่าเอ๊ะแค่จะใส่การ authent ก็ใส่แค่นี้เองนะครับเดี๋ยวเราไปจัดการหน้าบ้านกันก่อนนะครับพวกนี้ง่ายอยู่แล้วเราเขียนไว้หมดแล้วนะครับหน้าบ้านนะครับเดี๋ยวเราต้องสร้างหน้าสำหรับการจัดการ user ก่อนนะครับผมมาที่โฟลเดอร์ client อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขออนุญาตนิดนึงนะครับผมผมจะพาใช้ตัว bootstrap นะครับผมซึ่งเป็นมาตรฐานสุดแล้วนะครับผมโดยปกติผมเนี่ยผมจะใช้ตัว Ant นะครับอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวติดตั้งก่อนนะครับเดี๋ยวจะเสียเวลาของทุกๆท่านนะครับผมเดี๋ยวผมจะเอาไว้ที่ใต้คลิปนะครับท่านใดที่จะติดตั้งนะครับผม npm install bootstrap ธรรมดาเลยนะครับผมแค่ตัวเดียวพอนะครับระหว่างรอนะครับผมเราก๊อป ซี เอส เอส เนี่ยไปใส่เดี๋ยวทุกท่านไม่ต้องพิมพ์นะครับเดี๋ยวผมเอาไว้ใต้คลิปนะครับเข้าไปก๊อปได้เลยนะครับผมเปิดเปิดโค้ดของเราขึ้นมานะครับระหว่างรอติดตั้งเนาะไปที่โฟลเดอร์ client src index dot js นะครับให้เขามีบทบาทหน่อยนะครับผมซึ่งเราเคย import ตัว Ant มาแล้วนะครับผมเอ๊ะบางท่านอาจจะสงสัยอ้าวแล้วทำไมไม่พาใช้ Ant ล่ะผมคิดเผื่อหลายๆท่านนะครับเพราะว่าหลายๆท่านเนี่ยอาจจะไม่ได้ใช้ Ant Design เหมือนผมอาจจะถนัด Bootstrap นะครับผมผมก็เลยพาใช้แบบเป็นกลางๆไว้ก่อนนะครับผมอ่ะใน Command Start ให้เรียบร้อย npm start ฝั่งโค้ดนะครับ import ซี เอส เอส ของ Bootstrap เข้ามาให้เรียบร้อยเพียงเท่านี้ก็ใช้ได้แล้วนะครับผมผมจะพาใช้แบบเป็นกลางๆเนาะอ่าแล้วเริ่มยังไงนะครับเราจะทำเมนูใช่ไหมครับเราจะทำเมนูเราจะทำเมนูนะครับผมมาที่โค้ดก่อนเนาะปิดหน้า index dot js ออกไปนะครับมาที่โฟลเดอร์ client src นะครับผม component folder page เนี่ยเราได้แบ่งไว้หมดแล้วนะครับว่าเป็นส่วนของ admin ส่วนของการ authent ส่วนของ user นะครับเดี๋ยวเราทำในส่วนของ admin นะครับผมอ่าในส่วนของ admin ลองกดเข้าไปโอ้ยมีอยู่หน้าเดียวนะครับผมลองล็อกอินดูก่อนนะครับลองล็อกอินดูก่อนนะครับ ตรงนี้เดี๋ยวผมพาแต่งนะครับผมอ่ามีเรามีอยู่หน้าเดียวหน้า Home Admin ถูกต้องไหมครับ เดี๋ยวเราสร้างเมนูกันก่อนดีกว่าเนาะค่อยมาสร้างหน้าเมนูนะครับ เราตัว navbar เราเนี่ยอยู่ข้างบนถูกต้องไหมฮะ อยู่ในโฟลเดอร์ Layout ให้เราสร้าง menu bar ขึ้นมานะครับผมเป็น new file ขึ้นมานะครับผม เป็น menu bar ผมจะใส่แอดมินด้วยนะครับผมจะได้รู้นะครับ บางทีเราอาจจะต้องแยกกันว่าเป็นของแอดมินเป็นของ User นะครับผม โอเค ตรงนี้ก็เหมือนเดิมนะครับ R A F C E นะครับผม เดี๋ยวผมคอมเมนต์ไว้ให้นะครับผม R A F C E นะครับ เขาจะพิมพ์บล็อกนี้มาให้เรานะครับผม แล้วทำอย่างไร <laughs> ลองดูนะครับผมสำหรับตัว navbar เดี๋ยวเราไม่ต้องเอาสวยงามมากเนาะ เอาแบบคร่าวๆพอนะครับผม ตรงนี้ ตรงตรง return เนี่ย เดี๋ยวเราจะเริ่ม coding กันแล้วนะครับผม เป็น nav เป็น nav เลย nav ข้างในนะครับผม ก็ใส่เป็น ul class name class name คืออะไรนะ nav flex column นะครับผมพวกนี้เป็น bootstrap ธรรมดานะครับ เป็น bootstrap ธรรมดา อืม อ่ะ พิมพ์ตามผมไปก่อนนะครับผม พิมพ์ตามผมไปก่อน เมนสำหรับเมนูแรกนะครับผม li li อะไรดี เดี๋ยวใส่ class name ให้เขาก่อนนะครับผมเขาก็จะมี class name ชื่อว่านะครับ item พวกนี้เป็นเป็นเป็น bootstrap นะครับผม ผมอาจจะอธิบายได้ไม่ดีนะครับผม ตัวนี้เพราะผมไม่ค่อยเน้น ยู ไอ นะครับ เราใส่แค่คร่าวๆพอเป็น เป็นหน้าจัดการ จัดการผู้ใช้งานอ๋ออันอันนี้เป็นลิงก์นะครับผม อ่ะก๊อปทีนี้ก็ง่ายแล้วแล้วนะครับผมก๊อปบล็อกนี้มาอีกหนึ่งบล็อก เป็นอะไรครับ เป็นหน้า dashboard ไหม dashboard dashboard เดี๋ยวเอ้ยเดี๋ยว dashboard ไว้ข้างบนเนาะ dashboard ไว้ข้างบน จัดการเอาไว้ข้างล่าง โอเค สมมุติว่ามีแค่สองเมนูก่อนเนาะ สมมุติว่ามีแค่สองเมนูก่อนนะครับ ผมไม่ไม่ค่อยเน้นความสวยนะครับ เรียกใช้อย่างไร อ่ะ ลองเรียกใช้ดู ลองเรียกใช้ดูนะครับผม เราได้เมนูมาแล้ว เราลองเรียกใช้ที่หน้า Home Admin เรียกตรงนี้เลย อะไรนะ อ่า menu bar admin ผมพิมพ์ชื่อ component มาตรงนี้เลยนะครับ เขาจะ import ให้ผมอัตโนมัตินะครับผม ถ้าของท่านใดไม่ขึ้นอัตโนมัติเนาะ import ให้เรียบร้อยนะครับ ตรงนี้ด้วยนะครับผม อ่ะผมลองเซฟ ผมลอง refresh ดูนะครับผม แน่มาแล้ว เมนูผมมาแล้วนะครับ เมนูผมมาแล้วนะครับผม แต่จะสังเกตว่าไม่สวยทำไมมันอยู่ตรงนี้ล่ะ เดี๋ยวเราตรงตรงเนี้ยเราใส่คอลัมน์ใส่คลาสให้เขานิดนึงนะครับผม โอ้โหรถมารถมา ถ้าจะแบ่งแบ่ง row แบ่งคอลัมน์ถ้าใช้ Ant เนี่ยพิมพ์คำเดียวนะครับผมอ่ะแต่ผมจะพาใช้ bootstrap นะครับผมอ่ะก็ก็เอาสร้าง div มาอันนึงแล้วก็ใส่ class name ให้เขาว่าเป็นอะไรครับอันแรก row อยู่ใน row เดียวกันเนาะอ่าพอ row แล้วคอลัมน์คอลัมน์นะครับผมก็ div ใส่คอลัมน์ให้เขานะครับผมคอ เอ็ม ดี ขีดสองพอนะครับผมอลองดูก่อนนะครับลองดูก่อนสำหรับ เอ็ม ดี ขีดสองเนี่ยใส่ให้แอดมินใส่ให้ตัวเมนูมันจะเป็นบล็อกอย่างนี้นะครับผม refresh ดูอ่าโอเคยังยังไม่ไปถูกต้องไหมฮะยังไม่แบ่งคอลัมน์เลยเอ้าก๊อปเลยนะครับผมผมขออนุญาตก๊อปตรงนี้เลยเนาะเป็นคอลัมน์ธรรมดาปิดด้วยนะปิดด้วยอย่าลืมเอามาปิดปิด Home Admin ด้วยปิดในส่วนของเนื้อหาเราด้วยผมจะเอาคอลัมน์ เอ็ม ดี สอง ออกก็คือเหลือเท่าไหร่ก็เท่านั้นนะครับผมได้ไหมอ่ามาแล้วโอเคมาแล้วนะครับฝั่งซ้ายจะเป็นเมนูถูกต้องไหมฮะฝั่งขวาจะเป็นเนื้อหาตรงนี้จะเป็นเนื้อหาโอเคนะครับผมผมว่าเดี๋ยวตรงนี้ใส่ใส่ class container ให้เขาหน่อยนะครับผมตรงตรง div แรกเลยนะครับผมใส่ class name container เขาก็จะขยับมานิดหนึ่งเห็นไหมเห็นเห็นเขาก็จะขยับมานิดหนึ่งนะครับผมเยอะไปเนี่ยมันเยอะไปนะครับผมขยับมาเยอะไปก็ใส่ใส่ตัวนี้ให้เขา F L U I D F L U I D container fluid อะไรเงี้ยเนาะโอเคอย่างนี้ค่อยยังชั่วหน่อยฝั่งนี้เป็นเมนูตรงกลางเป็นเนื้อหาโอเคโอเคได้นะครับผมได้เนาะอันนี้เป็น bootstrap ธรรมดาเลยเนี่ยนะครับผม row ใน row มีหนึ่งมีสองคอลัมน์มีคอลัมน์ที่หนึ่งคอลัมน์ที่สองคอลัมน์นี้เรากำหนดแค่นิดเดียวนะครับผมคอลัมน์นี้เหลือเท่าไหร่เอาไปให้หมดเลยนี่คือหน้า home นี่คือหน้า home ต่อไปเดี๋ยวเราทำหน้าถัดไปเป็นอะไรครับเป็นหน้าจัดการ user หน้าจัดการ user นะครับผม มาเรา new หน้าขึ้นมาใหม่ หน้านี้เดี๋ยวเราเตรียมหน้าเพจ อี พี นี้เราเตรียมหน้าไว้รอเนาะอ่าก็จะเป็น manage manage มันเป็น manage user เนี่ยแต่ว่าผมจะตั้งชื่อให้เขาต่างเป็นเป็น admin เนาะ .js นะครับผม manage admin js นะครับ ตรงนี้เหมือนเดิม ไม่เหมือนเดิมดีกว่าก๊อปเลยดีกว่านะครับผมก๊อปของ home มาเลยก๊อปของ home มาเลย เอามาหมดเลยนะครับผมก๊อปมาหมดเลยนะครับผม เปลี่ยนตรงไหนบ้าง เปลี่ยนตรงชื่อฟังก์ชันชื่อ component ตรงนี้กับด้านล่าง แค่นี้เองนะครับผม ก็เป็น manage admin เอามาไว้ด้านล่างด้วยนะครับผม เปลี่ยนหน้าตรงนี้เป็น เปลี่ยนคำที่แสดงนะครับผม เป็น manage admin page ได้ไหมครับผม ได้นะ โอเค เมื่อเรามีหน้าใหม่เกิดขึ้นมาเนี่ย ต้องทำยังไงฮะ ต้องไปเพิ่มที่ app dot js ถูกต้องไหมครับ ผมขออนุญาตขยายจอใหญ่ app dot js เป็นหน้าที่เก็บ route ต่างๆของเรา ตรงนี้ ตรงนี้นะครับผม เลื่อนขึ้นด้านบน route อ่า เพจ นี่เราเคยมีเพจแอดมินมาแล้ว เรา import เข้ามาอีกนะครับ แอดมินมีเพจเพิ่มขึ้นมาอีกแล้วนะครับผมก็จะเป็น import อ๋ออะไรเนาะ manage admin from จากไหน จาก component จาก page admin จากหน้านี้นะครับผม ผมต้องขออภัยด้วยกับเสียงรถนะครับผม อ่า เรา import เข้ามาอย่างรวดเร็วเมื่อกี้ทันผมหรือเปล่าเอ่ยนะครับผม ผม import เข้ามาอย่างรวดเร็วนะครับผม อ่า ลอง import เข้ามาให้เรียบร้อยนะครับ ผมก๊อปคำว่า manage admin ไปนะครับ เพราะเป็นคนลืมง่ายนะครับ ผมขออนุญาตก๊อปไว้ก่อนนะครับ manage admin นะครับ เราเลื่อนลงมาด้านล่าง เลื่อนลงมาด้านล่างนะครับผม เขาอยู่ในส่วนของ admin ถูกต้องไหมครับ เราก็จะต้องใช้บล็อกนี้ อันนี้เป็นบล็อกของ user บล็อกของ user นะครับผม เราจะใช้บล็อกนี้ เราก๊อปมาอีกหนึ่งบล็อก ผมคลุมดำแล้วก็กด Alternate Shift ลูกศรลงล่างปุ๊บ เขาจะเพิ่มมาให้ผมอีกหนึ่งบล็อกนะครับผม ผมจะเอาชื่อ component มาวางข้างใน component manage admin นะครับผม path ก็เป็น admin ตามด้วยเอ่อเป็น manage m a n g manage a g e manage admin อย่างนี้ก็ได้แล้วแต่เรานะครับ ตั้งให้สื่อความหมายนะครับผมเป็น manage user ก็ได้ แต่เดี๋ยวพวก user คำว่า user เนี่ยผมจะเอาไว้ใช้กับฝั่ง user นะครับผม โอ้ อี พี นี้ก็ยากเหมือนกันนะ ต้องไปหลายหน้านะครับผม ผมกลัวทุกท่านจะอ่าสแวบสแวบไปไฟล์นู้นไฟล์นี้ไม่ทันผมนะครับผม อ่ะ เราเปลี่ยน path เรียบร้อย เราลองเอาไปเรียกดูนะครับ ลองเอา path นี้ไปเรียกดูนะครับ ลองเรียกดูนะครับผมเราล็อกอินไปแอดมินมาแล้วเนาะ copy ตั้งแต่นี้ตั้งแต่นี้ Manage Admin Page โอเค ผ่านใช้ได้นะครับผมที่เหลือก็ทำ ลิงก์ให้เขาคลิกตรงนี้คลิกคำว่าจัดการผู้ใช้เนี่ยแล้วมาโผล่หน้านี้ นะครับผมก็ไม่ยากไม่ยากนะครับผม อ่ะไฟล์ แอป เจ เอส เรียบร้อยนะครับผม แอป เจ เอส เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเราไปที่ตัว menu bar ของเรากันนะครับ menu bar เราอยู่ไหนอยู่นี่ import link เข้ามานะครับผม import link เข้ามา จาก จากไหน จาก React Router dom ใช้งานอย่างไรนะครับใช้งานอย่างไรนะครับ ตัวนี้เนาะตัวจัดการผู้ใช้นี่เนาะ เราก็พิมพ์ว่า link ครอบคำว่าจัดการผู้ใช้นะครับผม เอาลิงก์มาครอบคำว่าจัดการผู้ใช้ ในลิงก์ก็จะมี to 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 คือไปไหนนะครับผม to คือไปไหน แล้วไปไหนล่ะก็คือไปหน้าเดียวกับ ผ่านเนี้ยผ่านเนี้ย ที่เราเอามาวางเนี่ย ขออนุญาตขยายนิดนึงนะครับผมผ่านเดียวกับที่เราตั้งในหน้า แอป ดอท เจ เอส นะครับผมก๊อปมาใส่ได้เลยนะครับก๊อปมาใส่ได้เลย นี่แค่นี้ก็เสร็จแล้วนะครับเขาก็จะคล้ายๆกับตัว A href ตัวเนี้ย ตัวเนี้ยเห็นไหมฮะลิงก์กับ A ตัวเนี้ยคล้ายๆกันนะครับเหมือนกันเลยนั่นแหละนะครับผมเหมือนกัน นะครับผมอ่ะลองคลิกดู อ่าเดี๋ยวเราให้ให้หน้าแดชบอร์ดเนี่ย ไปหน้า home ก็แล้วกันเนาะ ทำยังไงล่ะ เอาก็เหมือนเดิมเอาคำว่าลิงก์มาใส่ มาครอบหน้าแดชบอร์ด แล้วก็ to ไปไหน to ไปไหน ไปที่แอดมินไปที่ home ถูกต้องไหมฮะ เอาลองคลิกดู ใช่ home เหรอ ผมขออนุญาตดูที่ แอป ดอท เจ เอส นิดนึงนะครับผม index admin แล้วก็ index ผมผิดนะครับผม กลับมากลับมาตรงนี้เป็น index ชื่อก็ต้องตรงกับหน้า แอป ดอท เจ เอส นะครับผมนี่ครับผมจะเป็นสองบล็อก สองเมนูนะครับผม dashboard จัดการผู้ใช้ dash dashboard จัดการผู้ใช้โอเค เรียบร้อย เรียบร้อยนะครับผม อาจจะงงหน่อยนะครับผมคลิปนี้ผมกลับไปกลับมานะครับแต่เดี๋ยวผมสรุปให้ฟังนะครับผมหนึ่งเลยนะครับเราได้ติดตั้งตัว bootstrap นะครับผม bootstrap เขาติดตั้งเวอร์ชันห้าให้ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับผมเวอร์ชันล่าสุดเลย เมื่อติดตั้งแล้วนะครับผม import ซี เอส เอส เข้ามานะครับผมเอาไว้ที่หน้า index dot js ตรงนี้นะครับผม index dot js นะครับ import css เข้ามาเรียบร้อยก็ใช้งานได้นะครับผม แล้วเราก็มาสร้างหน้า menu bar กัน ถูกต้องไหมฮะ เป็น bootstrap ง่ายๆ ซึ่งยังไม่สวยงามอะไรเลยนะครับผม เมื่อสร้างเมนูนะครับผม เราก็มาแบ่ง row แบ่งคอลัมน์นิดนึงนะครับ เวลาเรียกใช้งานนะครับ คอลัมน์ที่ หนึ่ง เป็นเมนูฝั่งซ้าย ฝั่งซ้ายตรงนี้นะครับผม ที่เหลือเป็นส่วนของเนื้อหานะครับผม เราก็ได้ทำได้นะได้ทำหน้า แอป ดอท เจ เอส เนาะที่เราได้ import เข้ามานะครับ ตรงนี้ก็ดูให้ดีนะครับ ถ้าเราเป็นเป็นหน้าเกี่ยวกับแอดมินนะครับ ก็ให้ใช้บล็อกของแอดมินนะครับบล็อกนี้นะครับที่มีแอดมิน root ครอบนะครับผม อ่าลองดูลองดู โอเค เห็นไหมฮะ ได้ละอ่าลอง logout ดู ลองลองลองกดย้อนกลับดูนะครับผม ลองกดย้อนกลับดู อะไรนะ admin manage admin ใช่ไหมฮะ ต้องเข้าไม่ได้นะครับผม ถ้า logout แล้วต้องเข้าไม่ได้นะครับ คุณไม่มีสิทธิ์เข้าถึงนะครับผม คุณไม่มีสิทธิ์เข้าถึง โอเค แต่ถ้าล็อกอินแล้วเนี่ยไปได้ ถูกต้องไหมฮะ จัดการผู้ใช้ manage admin อ่า โอเค เดี๋ยวครั้งต่อไปเรามาทำตารางกันนะครับผม ผมก็จะพาใช้ตารางของ bootstrap นะครับผม บ้านๆนะครับบ้านๆโอเค คลิปนี้ผมก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับสำหรับทุกท่านนะครับผม สุดท้ายนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ